คะวันนี้มาทำอะไรเหรอคะ
วันนี้มาถ่ายทำคลิปให้ลูกค้าค่ะ
กลายเป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นโซเรียวไปเลยค่ะวันนี้
ค่ะ
อีซูซุที่ไหนคะ
อีซูซุสุพรรณค่ะ สนใจสอบถามราคารถได้นะคะ รถบรรทุกรถยนต์ทุกชนิดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่งนั่งไม่ได้นะนั่งนั่งคนที่นั่งที่ที่เขาอีกมาเหยียบอีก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  เช็คท่าด้วยได้ไหมอีกทางดีกว่าทางนี้ดีกว่าอ่าเดินไปเดินไปอ่าโอเค
เอาเอาท่าที่มึงเวลามึงขับรถอยู่รอบตัว
โอเคขอพี่คนนึงเดินเดินขึ้นมาทำงี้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 กระบะงี้กระบะงี้
เออ
เออได้
ตัวเล็กๆไปเออตัวเล็กดิ
พี่คะ อันนี้มาจากอีซูซุอะไรคะ
อีซูซุพันครับผมยืนธรรมดามันเฉยๆไป
เอาเนี่ยบอกแล้วเอาตัวเล็กๆไปบังข้างหลัง
เอาแขนจับกับกระจกไว้ กระจกฝั่งนู้นกระจกฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนี้ยอมฝั่งนี้ยอม โอเคพี่ โอเคไหมครับโอเคครับ
ขอบคุณลูกค้าที่เอาข้าวมาขายฮะมาดูแลราคา เปียกล้มดำป๊าป๊าไม่เคยเกี่ยงป๊าป๊าซื้อดีราคาแพงทุกตัว อย่าลืม คิดถึงงานมั่งนะคะ